สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้แนนเห็นว่าการใช้ไข่ขาวพอกหน้ากลับมาเป็นที่ฮอตฮิตอีกแล้วนะคะ ก็เลยจะมาพูดถึงประเด็นนี้ว่าไข่ขาวเนี่ยจริงๆแล้วมันดีจริงไหม ปลอดภัยไหมมันช่วยอะไรกับผิวได้บ้าง เพราะหลายคนนะคะคาดหวังผลลัพธ์ว่าถ้าใช้ไข่ขาวแล้วจะทำให้รูขุมขนกระชับขึ้น ช่วยรักษาสิวติดสารสิวเสี้ยนหรือแม้แต่พวกริ้วรอย การลอกฝ้ากระจุดด่างดำหรือลอกความหมองคล้ำอยากจะมีหน้ากระจ่างใสนะคะแนนก็เลยจะมาพูดประเด็นนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไข่ขาวเนี่ยมันช่วยอะไรกับเราได้บ้างค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาเจอแนนครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ ในอดีตนะคะแนนก็เคยเป็นคนที่ใช้ไข่ขาวกับผิวหน้ามาก่อนเหมือนกันค่ะ ก็คือลอกสิวเสี้ยนนะคะ แต่ปัจจุบันนี้แนนไม่ทำสิ่งนั้นแล้วนะคะ เพราะแนนพบว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยไข่ขาวมันมีความเสี่ยง มันมีอันตรายที่แอบแฝงอยู่ ที่อาจทำร้ายผิวของเราโดยไม่รู้ตัวค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าเราใช้ไข่ขาวกันทำไม หรือเป็นเพียงเพราะว่าใครๆก็บอกว่าดี ใช้ไข่ขาวแล้วผิวดีขึ้นก็เลยทำตาม แต่จริงๆแล้วเนี่ยไข่ขาวเราคาดหวังผลลัพธ์ในเรื่องของการผลัดผิวนั่นเองค่ะ การผลัดผิวนะคะก็คือเอาเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วหรือ dead skin cell เนี่ยให้มันหลุดออกไปได้ง่ายทำให้เซลล์ผิวใหม่นะคะ ที่กระจ่างใสกว่าแล้วก็ดีกว่าเซลล์ผิวเก่าขึ้นมาแทนที่ได้ง่ายนั่นเองค่ะ และในความเป็นจริงแล้วไข่ขาวนะคะ ไม่ได้มีคุณสมบัติผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์ไม่มีความปลอดภัยกับผิวของเราเลยค่ะ การที่เราเอามาทาลงบนผิวแล้วก็ดึงลอกออกนะคะ มันเป็นการกระทำกับผิวชั้นนอกสุดนะคะ คนที่ผิวบอบบางอ่อนแอแพ้ง่ายเป็นสิว การที่เราไปทำแบบนี้นะคะ เสี่ยงก็คือผิวอาจติดเชื้อจากแบคทีเรียจากไข่ดิบนะคะ รวมไปถึงการที่ไปดึงลอกออกเนี่ยผิวเราก็จะระคายเคืองมากขึ้น แสบแดงมากขึ้น เป็นการซ้ำเติมผิวให้อาการแย่ลงด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ การใช้ไข่ขาวกับผิวหน้า มีความเสี่ยงและเป็นอันตรายกับผิวหนังของเราด้วยแนนก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยดีกว่าค่ะ ที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการผลัดผิวนะคะ เรามองหาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมเหล่านี้ดูนะคะ อย่างเช่นสารสกัดจากชาเขียว ช่วยผลัดผิวและยังช่วยลดการอักเสบได้อีกด้วย อันนี้จะปลอดภัยแล้วก็เหมาะกับคนที่เป็นสิวด้วยนะคะ กรดไฮดรอกซีนะคะที่เป็นภาษาอังกฤษ 3 ตัว มีตัว H กับตัว A ต่อท้ายนะคะ อย่างเช่น A B P L นะคะ ซึ่งแต่ละสภาพผิวเนี่ยจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแนนจะมาทำคลิปแยกต่างหากในการเจาะลึกนะคะว่าแต่ละสภาพผิวควรใช้ตัวอะไรและใช้แบบไหนค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีเรตินอยด์หรือพวกอนุพันธ์วิตามิน A ตรงนี้ต้องมีความระมัดระวังในการใช้นะคะ ก็จะเหมาะในการรักษารอยสิว พวกจุดด่างดำต่างๆ รวมไปถึงริ้วรอยด้วยค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะสามารถพบได้ตามท้องตลาดหาซื้อได้ง่าย ปลอดภัยกับผิวและใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ นั่นก็คือวิตามินซีนั่นเองค่ะ แต่วิตามินซีเนี่ยเขามีหลายรูปแบบหลายฟอร์มนะคะ แต่ละสภาพผิวก็ใช้กลุ่มวิตามินซีที่แตกต่างกัน เดี๋ยวแนนจะแยกคลิปให้อีกต่างหากนะคะ เบนซิลเปอร์ออกไซด์นะคะ เป็นส่วนผสมที่เรานำมาใช้รักษาสิว ที่เรามักคุ้นหูกันดีในเบนแซกนั่นเองนะคะ ที่จะช่วยลดการอุดตันของผิวแล้วก็ช่วยผลัดผิวค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือสิ่งที่แนนอยากจะบอกกับทุกคนว่าไข่ขาวไม่ได้มีประโยชน์กับผิวหนัง และมีความเสี่ยงที่จะทำให้ผิวเราได้รับอันตรายอีกด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่กับแนนด้วยนะคะ อยากให้แนนทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลย อยากพูดคุยเป็นการส่วนตัวหรือปรึกษาผิวนะคะ ทักมาได้ที่ LINE @Sister Nan ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ